สรุปหัวข้อสำคัญเกี่ยวกับมวยไทยและกุนขแมร์ที่ CEO สมาพันธ์มวยไทยโลกออกมาแถลงเมื่อวานนี้นะครับ เรื่องของเรื่องก็คือคุณสุปราณีที่เป็น CEO ของ IFMA หรือสมาพันธ์มวยไทยโลก ได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับงบประมาณนะครับ เพราะว่าโดนกล่าวหา แล้วในข้อแถลงนั้นนะครับ ก็มีรายละเอียดเยอะมาก ผมก็จะพยายามสรุปให้สั้นที่สุดนะครับ ซึ่งเมื่อได้ฟังข้อสรุปนี้แล้วก็ลองไปหาฟังคลิปยาวๆกันได้เลยนะครับ มีคนแชร์เยอะมาก ซึ่งคุณสุปราณีเนี่ยพูดได้ดีมาก ฟังแล้วรู้เลยว่าท่านรักมวยไทยมากจริงๆครับ เอาละครับ ข้อที่1นะครับ เส้นทางของการเข้าสู่โอลิมปิกของมวยไทยนั้นเนี่ยจะต้องเดินทางไกลมาก และมีด่านเยอะมาก ด่านที่1ที่2ที่3ที่4เต็มไปหมดเลย หลักๆก็คือจะต้องมีชาติสมาชิกให้ได้100กว่าประเทศขึ้นไป โอ้โห ยากนะเนี่ย และในทุกประเทศนั้นจะต้องได้รับการยอมรับจากโอลิมปิกสากลของประเทศนั้นๆอีก โอ้โห ยากไปใหญ่ ซึ่งมันไม่ง่ายเลยนะครับ แล้วก็จะต้องผ่านองค์กรอะไรอีกเยอะเลยเนี่ย โอ้โห ยากมาก ข้อ2 ตอนนี้แม้ว่ามวยไทยจะยังไปไม่ถึงสุดทางของโอลิมปิก แต่ก็ถือว่าเราอยู่ในระดับที่เกือบจะแตะขอบฟ้าแล้วครับ เกือบจะได้เข้าโอลิมปิกแล้ว อีกนิดเดียว ข้อ 3 กุนขแมร์ <laughs> ก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งครับ ถ้าอยากไปได้แบบมวยไทย พวกคุณก็ต้องเริ่มต้นกันเองเสียก่อน ต้องจัดตั้งสมาคมอะไรของคุณนะ แล้วก็หาชาติสมาชิกให้ได้100ประเทศเสียก่อน อะไรประมาณนี้ ยาก <laughs> 4 มีการประกาศอย่างชัดเจนว่าสมาพันธ์มวยไทยโลกจะแบนทุกประเทศที่เป็นสมาชิกและเข้าแข่งในกุนขแมร์ในซีเกม ซึ่งผมก็เคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงๆเนี่ยชาติสมาชิกก็ต้องเลือก ซึ่งมวยไทยสำคัญกว่ามากๆ ข้อ 5 หาก <laughs> เหนื่อย หากชาติที่เป็นสมาชิกถอนตัวทั้งหมด จะทำให้จำนวนประเทศที่ร่วมแข่งขันเนี่ยไม่พอต่อการจัดแข่งกุนขแมร์นะครับ แปลว่าจะเกิดการคุมกำเนิดกุนขแมร์ตั้งแต่ยังไม่เริ่มซีเกมเลย <laughs> ข้อ 6 ครับ อันนี้สำคัญมาก อึ้ง ประเทศไทยเกือบเสียคำว่ามวยไทยไปแล้วครับ เพราะว่ามีชาวต่างชาติจ้องจะจดคำว่ามวยไทยกันเยอะมาก แต่กรมทรัพย์สินทางปัญญาไม่อนุมัติ และฝากเด็กผู้หญิง2คนมาแจ้งกับคุณสุปราณี ข้อ 7 คุณสุปราณีจึงได้นำมวยไทยไปจดทะเบียนสิทธิบัตรโดยใช้เงินส่วนตัวประมาณ 10 กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งเอามาใช้ในการดำเนินการต่างๆ โดยที่ไม่มีเงินของภาครัฐมาช่วยเลยโหอันนี้น่าตกใจเลยนะเนี่ย ข้อ 8 ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆเลย และอยากจะบอกว่าผู้ที่มีพระคุณ ผู้ที่มีคุณูปการต่อมวยไทยมากๆในเวลานี้คือคุณสุปราณีและน้องผู้หญิง2คนนั้นนะครับ สุดยอดมากขอคารวะครับ